ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่อง เอิด สายจก รถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมา ดูมาชมนะครับ วันที่สองนะครับ ของการขุด โคกหนองนาโมเดลนะครับ เป็นงานขุด คลองไส้ไก่นะครับ ยังไม่ทันได้เริ่มขุดสระนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตีกรอบก่อนนะครับ ขุดคลองไส้ไก่ก่อนนะครับ ต้องอ่านงานให้ออกนะครับ เราต้องทำอะไร ก่อนนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราต้องตีกรอบให้รู้แนวสระก่อนนะครับ บางทีเราขุดสระก่อนนี่บางทีคลองไส้ไก่อาจจะ ขุดไม่ได้นะครับพี่น้อง จะต้องทำงานหลายรอบนะครับ ดินก็จะแข็งนิดนึงครับ ข้างบนก็จะอ่อน เป็นดินทรายครับ เป็นดินทรายปนลูกรังนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเหนียวเลยล่ะครับ ทั้งเหนียวทั้งแข็งครับ หลุมขนมครกก็จะมีอยู่สี่จุดนะครับ ตอนนี้เราก็ขุดไปแล้วสองจุดนะครับ เนี่ยครับ คลองยาวไปนู่นเลยนะครับ นู่นครับ ถึงนู่นนะครับ นู่นหลังต้นไม้นู่นนะครับ ถึงต้นยูคานั่นแหละครับ เป็น งานเมื่อวานครับ ที่ขุดไปเมื่อวานนะครับ ที่ขุดเสร็จไปเมื่อวานครับ วันนี้ก็เริ่มงานจากตรงนี้ครับ ดินก็จะขุดยากนิดหนึ่งนะพี่น้อง นี่ครับ ขุดยากนิดหนึ่งครับ ที่ยืนรถก็ไม่ค่อยเสมอนะครับ เราเพิ่งเคลียริ่งเอาตอยูคาออกนะครับ งานตัวนี้มันจะเป็นแบบ สองระดับนะพี่น้อง ทางสองระดับเป็น ดินฝั่งนู้นจะสูงครับ ดินฝั่งนี้จะต่ำนะครับ ก็จะต้องคำนวณดินนะครับ เพื่อไล่ระดับนะครับ ก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าดินมัน ขุดยากนะพี่น้อง แข็งครับ งัดแรงก็ไม่ได้นะครับ กลัวปีกหักนะครับ เพราะว่าปีกเราไม่มีตัว ค้ำยันหลังนะครับ ก็จะต้องค่อยๆ ทำนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะไปเจอแม่รังนะครับ ต่อให้เชื่อมดีขนาดไหนก็ไม่เหลือนะครับ ถ้า เราวางองศาใบมีดไม่ ไม่ถูกวิธีนะครับ ทำให้ปีกหักได้นะพี่น้อง เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชมแค่พอสังเขปนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเอิดสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ